สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถเขียนสูตรได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมถึงการแกะทำความเข้าใจสูตรที่มีความซับซ้อนของ Excel ได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเครื่องมือตัวนั้นมีชื่อว่า Advanced Formula Environment นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า AFE นะครับบน Excel เนี่ยซึ่งหน้าตามันอย่างเช่นในนี้สูตรที่ยาวๆนะครับ นี้ก็จะเขียนได้เป็นแบบหลายๆบรรทัดง่ายๆนะครับ เป็น Editor เหมือนสไตล์ Visual Studio Code เลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าตัวพวกนี้ทำงานกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาที่ตัว Excel ของผมนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องไปทำการติดตั้ง Add-in 1 ตัวก่อนนะครับ ก็คือมาที่ Home แล้วก็ไปที่ Add-in ตรงนี้ แล้วเราพิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ Excel Lab LABS เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ Excel Lab Microsoft Garage Project เนี่ยก็คลิก Add เข้าไปเลยแล้วเราก็จะเห็นไอคอนตัวนี้ Excel Lab ขึ้นมาอยู่ขวาสุดในเครื่องผมของตัว Home เนี่ยเราก็สามารถคลิก Open ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว Advanced Formula เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังมีอีก 2 ตัวคือ Generative AI กับ Python Editor แต่คลิปนี้ผมจะสาธิตตัว Advanced Formula นะครับ ก็กด Open ไปนะครับมันจะขึ้นมาด้านข้างๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้ามันเล็กเดี๋ยวนี้ผมสามารถกด Ctrl เท่ากับนะครับ เพื่อ zoom in ได้ แล้ว Ctrl ลบก็คือ zoom out นะครับ ในโหมดนะครับจะมี 3 อัน Grid Names Module ตอนนี้เราจะเน้นที่ Grid ตรงนี้ก่อน คือเหมือนกับมันเป็นตัวโชว์ว่าเราจะเขียนสูตรตรงเซลล์ C4 เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ในนี้เดี๋ยวผมไปที่เซลล์อื่นก็ได้นะครับ สมมุติว่ามาที่เซลล์ตัว F9 นะครับ ผมบอกว่าต้องการหาค่า average ของราคาตั๋ว อย่างเช่นอันนี้เป็นราคาสมมติบัตรเข้าชมงานสักอย่างหนึ่งนะครับ แบ่งตามช่วงอายุแล้วก็แบ่งตามว่าเป็นบัตรธรรมดาพิเศษ VIP เนี่ย เราสามารถพิมพ์ average นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น C9 จนถึง E9 นะครับอันนี้ผมจะต้องพิมพ์เข้าไปเองนะครับณตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถเอาเมาส์มาคลิกแล้วก็คลุมลากนะครับ แต่ตอนพิมพ์นะครับมันก็จะมีบอกค่าของมันออกมา แล้วก็มีบอกว่าเนี่ยตัวฟังก์ชันนี้ทำงานยังไงนะครับนะพอดีอันนี้เป็นฟังก์ชันแบบง่ายๆ สมมติพอผมใส่อันนี้เสร็จแล้วผมต้องการให้ฟังก์ชัน average มาอยู่ตรงนี้ ผมก็กด save ตรงนี้นะครับ มันจะได้ค่าเนี่ย 4.33 หรือว่าถ้าเอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งผมอยู่ที่ F3 ตรงนี้ ผมอยากรู้วิธีการทำงานของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ผมสามารถพิมพ์ 2 บวก3ลบ4คูณ5อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่เนี่ยดูนะครับ สมมติผมพิมพ์แบบนี้เนี่ยสูตรของเรา2บวก3ลบ4คูณ5เนี่ยสังเกตตรงนี้มันจะเป็นไฮไลท์สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยตรง4คูณ5แล้วตรงนี้มันบอกว่า4คูณ5เนี่ยได้ 20 พอได้ 20 แล้วนะครับ คือ Excel จะเอาคูณกับหารมาทำงานก่อนนะครับ แล้วค่อยมาบวกลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็2บวก3ได้ 5 5ลบ20 ก็เลยได้ลบ 15 หรือว่าตรงนี้ถ้าผมหารด้วยเลข6ดูนะครับ มันจะบอกว่าเนี่ยเอา4คูณ5หาร 6 ก่อนนะครับ เรียงไปเลยจากซ้ายไปขวาก็คือ 20 หาร 6 ได้ 3.33 แล้วเอา2บวก3ลบ 3.33 ก็ได้ 1.67 แบบนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ผมบอกว่าเอา 2กำลัง3ถ้าเป็นแบบนี้ นะฮะ ตรงนี้มันจะบอกว่าเอายกตัวยกกำลังนะครับ มาก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็น 8 2 ยกกำลัง 3 ได้ 8 แล้วตรงนี้ถัดมาก็เป็น4คูณ5หาร 6 แบบนี้ก็กลายเป็น 8 บวก3ลบ 3.33 ก็ได้เป็น 7.667 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีประโยชน์มากตอนที่เราเขียนสูตรอย่างเช่นสมมตินะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนสูตรหาค่าเข้าชม โดยให้ผู้ใช้บอกอายุแล้วก็ประเภท อย่างเช่น ถ้าอายุเท่ากับ 40 นะครับ ก็จะมาเทียบว่าเนี่ย 40 ตกอยู่ในช่วงไหนก็คืออยู่ในช่วง 25 ถึง 60 ใช่ไหมครับ คือพูดง่ายอันนี้ถ้า 25 อายุมากกว่าเท่ากับ 25 แต่ไม่ถึง 60 เราก็จะใช้ ราคาในแถวนี้ เราบอกว่าถ้าเป็น VIP เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องได้ 105 แบบนี้เนี่ยนะฮะอ่ะอันนี้มาสูตรตรงนี้ ผมมาที่ C6 ผมบอกขอใช้ตัวนี้ช่วยเขียนนะครับ มาดูนะครับ ผมก็มาคลิกตรงนี้เนี่ย ก็พิมพ์เท่ากับ ผมรู้ว่าผมจะใช้ฟังก์ชันชื่อว่า index เนี่ย อันนี้ก็มี IntelliSense เหมือนกันนะครับ แล้วก็แท็บแล้วก็อันนี้ก็มีบอกตัววิธีการใช้งาน เดี๋ยวผมซูมให้ใหญ่หน่อยแบบ value ของเรานะครับ ที่จะหาเนี่ย ตัวราคาจะอยู่ตั้งแต่ C9 จนถึง E13 อันนี้ต้องพิมพ์เองนะครับ C9 ถึง E13 นะ แล้วก็ถัดมาเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็เขียนออกมาว่าตอนนี้กำลัง evaluate นะครับ แล้วมันยังต้องการตัว row number เนี่ย missing อยู่เราก็ใส่ match ฟังอันนี้ผมจะใช้ index กับ match match ว่าตัว เลข 40 นะครับ ที่อยู่ที่ C4 เนี่ยตรงกับแถวไหนในตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าตรงนี้ match C4 เทียบกับเอาข้อมูลใน B9 จนถึง B13 B9 ถึง B13 แล้วตรงนี้ match type ตรงนี้ผมรู้ว่ามันเลข 1 นะครับ ก็คือ less than เนี่ย อย่างเช่น 40 เนี่ยอยู่ระหว่าง 25 กับ 60 เพราะฉะนั้นจะให้ถือว่าเท่ากับตัวแถวที่ 4 ก็คือเลข 25 ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวแถว อ๋อ ตรงนี้พิมพ์ผิดนะ ต้องมีตัว C R C 13อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ B 13ขอโทษนะ B 13ถ้าเราสังเกตนะครับ ตอนนี้จริงแล้ว index เนี่ยยังพิมพ์ไม่หมด แต่ตรงนี้มัน evaluate ให้เลยว่าเนี่ยตัว match ตรงเนี้ย C4 B9 ถึง B13 เนี่ยส่งค่าเป็นเลข 4 กลับมานะครับ เพราะว่า 25นี่คือแถวที่ 4 ถ้านับ 0 เป็นแถวที่ 1 10 แถวที่ 2 18 แถวที่ 3 25 แถวที่ 4 เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าแถวที่ 4 ที่เหลือก็คือหาว่า VIP เนี่ยตรงกับคอลัมน์ที่เท่าไหร่ แล้วให้เป็นคำตอบ ลองดูข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะแสดงเป็น step เนี่ย ให้ตอนเขียนสูตรเนี่ยเราเห็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ match เอาค่า C5 นะครับ ก็คือคำว่า VIP เนี่ยมาเทียบกับค่าที่อยู่ใน C8 จนถึง E8 นะ C8 colon E8 แบบนี้ และอันนี้เป็น exact match เราก็ใส่0เข้าไป สังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันจะโชว์ขั้นตอนเลย match ตัว C5 เนี่ย C5 คือมีคำว่า VIP นะครับ มันก็โชว์แบบนี้ให้เลยนะแล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยตัว match นะครับ ดูตรงเลข 4 ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยก็จะมาเข้ากับตรงนี้สังเกตนะครับ match ตัวที่เป็นแถวเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน บอกว่าตัวสีน้ำเงินเนี่ยส่งค่าเป็นเลข 4 กลับมา ถ้ามาชี้ตรงคอลัมน์ name เนี่ยตรงกับ match ที่เป็นสีแดง ก็เป็นตัวคอลัมน์ที่ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยได้ 105 เห็นไหมครับเนี่ยมันจะค่อยๆไล่ step ให้ดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในสูตรนี้งั้นพอเราเขียนสูตรนี้แล้วเรา proof ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม save save ตัวนี้ก็คือเหมือนกับ enter สูตรนี้เข้าไปใน C6 นั่นเอง เห็นไหมครับเนี่ยพอ enter เสร็จเนี่ยเราก็ได้แบบนี้นะครับออกมานั่นเองเห็นไหมครับเนี่ยสูตรตัวนี้กับตัวนี้ก็อันเดียวกันนะฮะหรือว่าผมจะมาเขียนสูตรแปลงพื้นที่นะครับที่เป็นแบบไร่งานวาเนี่ยอย่างเช่นตัวแรกตรงนี้ 2 ไร่0งาน 30 ตารางวา เท่ากับกี่ตารางวา อย่างนี้เนี่ยผมก็สามารถเขียนสูตรจะใช้ตัวนี้หรือเขียนเข้าไปตรงๆก็ได้แต่นี้ผมสาธิตให้ดูตรงนี้แล้วกัน ผมก็ว่าตรงนี้นะครับเริ่มมาจาก text split ก่อนเลย split ตัว B17 แบบนี้นะครับ B17 ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเลขแต่ละตัวแยกกันด้วยขีดนะฮะตรงนี้มันก็บอกว่าตรงนี้แยกกันด้วยขีด แล้วส่งค่ากลับมาเป็น array นะครับ มีค่า 2 ไร่ 0 งาน 30 ตารางวาแบบนี้นะครับ ผมสามารถบอกว่าถ้าแปลงเป็นตารางวารวมเลย ผมก็สามารถใส่แบบนี้ ตัวไร่เนี่ยถ้าจะแปลงเป็นตารางวา 1 ไร่เท่ากับ 400 ตารางวาฉะนั้นตรงนี้คูณ 400 100 1 ดูสังเกตนะครับ ตรงสูตรเนี่ยมันก็จะเขียนออกมาให้ดูว่าเนี่ยนะอย่างเช่นเลข 2 ที่เป็นตัวไร่เนี่ยก็จะมาคูณกับ 400 นะครับ แล้วก็ถัดมาเลข 0 ที่เป็นตัวงานคูณกับ 100 แล้วก็ 30 ที่เป็นตัวกี่ตารางวาก็มาคูณด้วย 1 นะครับแล้วก็จะส่งค่าเป็น array นะครับ อย่างเช่นเอา 400 เนี่ยมาคูณด้วย 2 ก็ได้ 800พอเราเห็นแบบนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้เป็น array เพราะฉะนั้นเราก็ sum ตัว array นี้อีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นตัวตารางวารวมนั่นเองนะครับ ดูนะครับเห็นไหมมันก็บอกว่าเนี่ยได้ 830 ตารางวาใช่ไหมครับพอ 2 ไร่ก็คือ 800 ตารางวาบวกอีก 30 ก็เป็น 130 พอได้แบบนี้แล้วก็กด save ได้เลย ตัวพวกนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถดูขั้นตอนการทำงานของสูตรได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยเขียนสูตรแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ พอได้เสร็จผมก็ Copy ลงมาได้นะครับ อันเนี้ย1งานเท่ากับ 100 ตารางวาบวกอีก 15 ก็กลายเป็น 115 อันนี้ 32 ตารางวา อันนี้ก็คือวิธีการใช้ตัว Advanced Formula ส่วนที่เป็น grid เนี่ยเพื่อช่วยทำความเข้าใจแล้วก็แกะสูตรต่างๆ นั่นเองนะครับ ไว้สำหรับตอนต่อไปผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้ตัวโมดูลช่วยในการเขียน Lambda Function นะครับ ก็ลองเอาตัวเทคนิคการใช้ตัว Advanced Formula Environment ส่วนที่เป็น grid เพื่อเขียนสูตรเนี่ยไปลองประยุกต์ใช้กับงานของท่านดูนะครับ สวัสดีครับ